อธิษฐานนะครับถึง เอ่อ ที่ดินนะครับแล้วก็แล้วก็เงินที่เราจะมีภาระใจในร่วมกันถวายนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์เจ้าในเช้านี้พระองค์เจ้า ที่ให้ข้าพระองค์ได้มี กำลังพระบิดาเจ้า ตั้งแต่เช้าตื่นขึ้นมาพระองค์เจ้า จนถึง บัดนี้พระองค์เจ้าให้ข้าพระองค์ได้มี เสียงและคำวิงวอนที่ ขอกับพระองค์เจ้า ขอให้เราได้ที่ไม่ว่าจะซื้อหรือจะเช่าหรือจะเปลี่ยนที่ใหม่พระองค์เจ้าในการขับเคลื่อนที่มาจากพระองค์เจ้า ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยพระองค์ ถ้าพระองค์ให้เคลื่อน ก็ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยพระองค์เจ้าถ้าให้เราอยู่อย่างนี้ก็ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยพระเจ้า เราจะฟัง ตั้งแต่บัดนี้เราจะฟังเสียงของพระองค์เจ้า เราจะไม่ ไม่คิด ไม่คิดไม่กังวลไม่หวนอีกแล้วพระองค์เจ้าเราขอวางไว้กับพระองค์เจ้าเพราะพระองค์เป็นผู้นำเราพระองค์ พูดถึงเรื่องเงินถวายพระเจ้า ขอให้พี่น้องของเราทั้งหลายที่มีภาระใจในการที่จะ นำทรัพย์เหล่านี้มาร่วมกันที่เราจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพระเจ้าที่เราจะทำงานของพระองค์ให้มากยิ่งขึ้นพระองค์เจ้า ขอให้เงินนั้นจะมาจากที่ทางไหนได้แต่พระองค์เจ้าไม่ว่าจะมาจากพี่น้องในคริสตจักรไม่ว่าจะมาจากพี่น้องที่มาจากข้างนอก จะมีผู้ที่ ที่เรียกว่าเป็นคนแห่งพระพรพระเจ้า บางคนก็ไม่รู้จักพระเจ้าแต่เขาเข้ามาโดยที่พระองค์ทรงเรียกมาพระเจ้านำเงินเหล่านั้นเข้ามาพระองค์เจ้าเราจะนำเงินเหล่านั้นไปใช้อย่างเกิดผลมากมายพระองค์เราจะนำเงินเหล่านั้น ไปใช้อย่างถูกต้องพระเจ้าเราจะไม่ เราจะไม่ยึด เงินของพระองค์เจ้าไปใช้เป็นส่วนตัวพระองค์เจ้าเราจะสัตย์ซื่อพระองค์เจ้าเราจะนำทรัพย์เหล่านี้ไปใช้อย่างเกิดผลมากมายและจะทำให้คริสตจักรแห่งนี้ มีแห่งแต่พระพรพระเจ้าและจะสนับสนุนพี่น้องด้วยกันพระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่เราร้องทูลและเป่าประกาศถึงพระองค์พระเจ้าในพระนามพระเยซูเจ้าอาเมนครับ
เอเมน สรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้านะครับ เรามาอธิษฐานเพื่อความเชื่อ ของเราทุกๆคนในคริสตจักร ที่จะเป็น อ่าเป็นเป็นด่านแรกในการที่ที่จะดำเนินชีวิต แล้วก็ การที่จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับ รวมไปถึง รวมไปถึงอธิษฐานเพื่อ เก้าอี้ว่างทั้งเจ็ดสิบตัว ที่เรากำลังอธิษฐานเพื่ออยู่ ด้วยนะครับ สาธุการในพระเจ้าในนามพระเยซูเวลานี้ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำ ที่มาจากพระเจ้าที่ ให้ความเชื่อและเพื่อความเชื่อ ในเวลานี้ลูกขออธิษฐานเพื่อ ในคริสตจักรของเรา ที่พี่น้องจะมีความเชื่อร่วมกัน มีความเชื่อและมีเป้าประสงค์เดียวกัน และเวลานี้ลูกขออธิษฐานเพื่อ เจ็ดสิบ เก้าอี้ทั้ง เจ็ดสิบ ตัว ที่ยังขาดอยู่ ขอพระองค์ทรงอวยพรและเทลงมาเหนือคริสตจักรของเรา และขอพระองค์ทรงปกคลุมปกป้องคริสตจักรของเรา ร่มฤทธานุภาพหัวหิน ที่จะทำพันธกิจของพระองค์ รวมไปถึงการรับใช้พระเจ้า การประกาศของพระองค์ในปีนี้ ในปีนี้ที่เราจะร่วมกันประกาศ ไม่ว่าจะเป็นในงานประกาศวันแม่ หรือในการในการประกาศ Thailand One Voice ในนามพระเยซู ขอพระองค์ทรง
อาเมนครับ
อยู่กับเรา และขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับคำอธิษฐานนี้ ขอพระองค์ทรงอวยพรผู้นำทั้งเจ็ดและพันธกิจของพระองค์ ขอพระองค์ทรงอวยพรพี่น้อง และภาระใจที่มีต่อคริสตจักร ที่มีต่อพระเจ้า ไม่ใช่มีต่อมนุษย์ ในนามพระเยซูลูกขอประกาศในที่นี้ว่าว่าพระเจ้าอยู่กับเราทุกคน ขอพระโลหิตของพระเจ้าปกคลุมคำอธิษฐานนี้ และการทรงสถิตของพระเจ้าที่มีอยู่ในคริสตจักรแห่งนี้ จะมีต่อพี่น้องทุกๆคนเลยในนามพระเยซูโดยอธิษฐานและทูลขอกับพระองค์อธิษฐานเพื่อผู้นำทั้งเจ็ดในการรับใช้พระเจ้า ในการดำเนินชีวิต ในการติดสนิทกับพระเจ้า เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับพี่น้องและลูกแกะของพระองค์ และขอพระองค์ทรงปกคลุมปกป้องเขาด้วยในนามพระเยซู ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจใดๆ ขอพระองค์ทรงอวยพรเขาอย่างยัดสั่นแน่นพูนล้นในนามพระเยซู ขอการทรงสถิตที่มาจากพระเจ้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าสถิตอยู่กับพวกเขาทั้งเจ็ดในนามพระเยซูที่เขาจะดำเนินชีวิตและเป็นเกลือและแสงสว่างให้กับผู้อื่น และเป็นเกลือและแสงสว่างในครอบครัว และคนรอบข้างในนามพระเยซู และเวลานี้ลูกขออธิษฐานปกคลุมปกป้องลูกแกะของพระเจ้า ลูกแกะของพระเจ้าที่ในวันอาทิตย์ที่เขามาหาพระองค์มาเชื่อในพระองค์มาสัมผัสมาได้ชิมรสความรักความบริสุทธิ์ของพระองค์ที่เป็นลูกแกะที่เพิ่งเคยมาคริสตจักรของเรา ขอให้พระองค์ทรงปกคลุมปกป้องด้วยพระโลหิตของพระเจ้า ที่ในอาทิตย์หน้าเขาจะมาอีก และในอาทิตย์ต่อๆไปเขาก็จะมาเรื่อยๆ ในนามพระเยซูขอพระองค์ทรงโอบล้อมเขาไว้ ขอพระองค์ทรงขัดขอพระองค์ทรงปกป้องจากการถูกดึงถูกทำลายในนามพระเยซู ขอพระองค์ทรงให้เขามีความเชื่อในพระเจ้า โดยที่ผ่านทางความเชื่อของพระองค์ ผ่านทางความรัก ที่พระองค์ทรงมีต่อเขาในนามพระเยซูขอการทรงสถิต ที่เขาจะไม่โดนโดนดึงหรือโดน หรือโดน ใช้ถ้อยคำในการที่จะดึงเขาออกจากพระเจ้าได้ในนามพระเยซูลูกอธิษฐานและปกคลุมคำอธิษฐานของลูกไว้ในพระหัตถ์พระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมนครับ อธิษฐานนะครับถึง สมาชิก ครับสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่นะครับแล้วก็ การเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าพระองค์เวลาเรานึกถึงพี่น้องที่ ทั้งเก่าและใหม่พระเจ้าคนเก่าได้แก่ น้องดาวน้องแตงโม ยูกอ น้องฝ้ายเตเมน้องทองกวาว แล้วก็น้องเล็กทัดเทพเด็กๆทุกคนพระเจ้าที่เขา ได้หายไปพระองค์เจ้าพระเจ้าทรงนำบุคคลเหล่านี้ กลับเข้ามาพระองค์เจ้าเพื่อการ เอ่อ เยียวยารักษาจิตใจของคนเหล่านี้พระองค์เจ้าข้าพระองค์ไม่รู้ว่าที่เขาไปจากสาเหตุอะไรเจ็บป่วยหรือว่า ท้อแท้หมดสิ้นหวังกำลังใจต่างๆพระเจ้าพระเจ้าทรงชำระใจข้าพเจ้าเหมือนกับชำระใจข้าพระองค์ด้วยเช่นกันพระองค์ให้ข้าพระองค์ได้มีกำลังเหมือนอย่างพี่น้องที่ประสบอยู่พระเจ้าขอการช่วยกู้และการรักษาที่มาจากพระองค์เจ้า แล้ว ให้พระองค์ทรงนำลูกแกะใหม่ๆเข้ามาในคริสตจักรแห่งนี้พระองค์เจ้า สาธุการพระเจ้าข้าพระองค์วิงวอนต่อพระองค์นำบุคคลใหม่ๆเข้ามาเพื่อการเลี้ยงดูแล้วลูกแกะที่บอกว่าจะมาป้าเมียวว่าจะมาก็ยังไม่ได้มาของพระองค์เจ้าทรงทำการในจิตใจแกให้มีความ ที่จะ กระตือรือร้น และเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าในสุขภาพที่แกก็ยังป่วยอยู่พระเจ้าเพราะว่าแกผ่าตัดลำไส้ก็ยังเจ็บป่วยพระเจ้าขอพระเจ้าทรงเยียวยาเขา และให้การรักษานั้น ดีเลิศพระเจ้าเขาให้หายปราศจากจากการเจ็บป่วยหรือเป็นที่แกเป็นอยู่พระเจ้าแกจะได้มีความเชื่อในพระองค์พระเยซูคริสต์เจ้าและขอจงนำแกมาพระองค์เจ้าเพื่อเราจะได้มาอยู่ร่วมนมัสการและอธิษฐานร่วมกันจึงร้องและเป่าประกาศในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับ
อาเมนนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อหัวข้อ นี้ด้วยกันนะครับที่ขอพระเจ้าทำงานในหัวใจนะครับของพี่น้องของเราทุกคน ที่ในตลอดสัปดาห์นี้นะครับ ใช้โอกาสนะครับในวาระที่เราจะมีการประชุมนะฮะอย่างเป็นทางการครั้งแรกนะครับในรอบกี่ปีไม่รู้นะของคริสตจักรที่เราจะมีการประชุมทั้งคริสตจักร ขอที่ขอพระเจ้าทำงานในใจของพี่น้องเราแต่ละคนที่จะชักชวนเพื่อนๆญาติพี่น้องสายสัมพันธ์ เดิมๆที่เกี่ยวข้องกับคริสตจักรนี้ ว่าให้มาประชุมร่วมกันนะที่จะมาขึ้นรถไฟขบวนนี้ขององค์พระเยซูคริสต์ ให้ทันให้ได้ นะ เดิมเราเคยมีถึงร้อยกว่านะก็ไม่รู้แหละนะขอที่พระเจ้าจะทำงานในใจพี่น้องเราก่อนนะครับที่เราจะสื่อสารออกไป นะครับเดี๋ยววันนี้น่าจะทำคลิป ประกาศได้สำเร็จแล้วเดี๋ยวให้แชร์กันไปนะครับแล้วก็ขอพระเจ้าทำงานในตัวพี่น้องเราเองก่อนเลยนะฮะที่ ไม่ใช่แชร์ควรคนอื่นแต่ว่าตัวเองก็ไม่ได้ไม่ได้ถวายตัวไม่ได้ถวายร่างกายจิตใจใดๆเลยนะฮะที่เราจะพาตัวเราเอง เข้ามาก่อนนะครับเพื่อที่เราจะได้รู้ได้เห็นได้ฟังได้ยินนะแล้วก็จะได้มีข้อมูลไปคิดไปใคร่ครวญแล้วก็ตัดสินใจแล้วก็อธิษฐานนะครับ ว่าเราอยู่ตรงไหนของ แผ่นดินของพระเจ้านะครับสิ่งเหล่านี้สำคัญนะครับ นะแล้วก็ควบรวมไปถึงอธิษฐานเผื่อ ที่ในในการพูดคุยในการประชุมนะครับเราจะได้ลงมติได้มีความคิดเห็นอะไรที่ตรงกันและสอดคล้อง จาก การทรงนำของพระเจ้านะครับแล้วก็ ตรงใจกับพี่น้องนะรวมสำคัญอธิษฐานถึง ชั้นอบรมนะฮะชั้นอบรมชั้นเรียนนะครับผู้นำเจ็ดศูนย์ นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้สำคัญนะครับที่เราจะอธิษฐานของพระเจ้า เลือกและพระเจ้าเรียกคนที่เหมาะสมนะครับเจ็ดสิบคนนะครับเหมือนในพระคัมภีร์เลยนะฮะที่เลือก คนมา ช่วยงานรับใช้พระเจ้า เจ็ดสิบคนแรกนะ ที่เราจะที่เขาจะได้รับการสร้างได้รับการเปลี่ยนแปลงเราไม่สนว่าเขาเป็นคนวัยไหนยุคไหน นะฮะอายุเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดเขามีหัวใจเขาจะได้รับการสร้างนะครับการเปลี่ยนแปลงแล้วเราจะเล่นด้วยกันนะครับเราจะอธิษฐานเผื่อผู้นำเจ็ดสิบคนนี้ด้วยนะครับที่เราจะมีครบนะจะมีคนมาถวายตัว แล้วก็ ถวายหัวใจนะครับที่ อยากจะเกิดผลอยากจะเติบโตนะครับ แล้วเรามี ชนกลุ่มนี้นะที่ถวายตัวแล้วเรียนรู้อย่างจริงจังแล้วไปในทิศทางเดียวกันถึงครบเจ็ดสิบคนผมบอกให้เลยว่าจะไปถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ สองร้อยแปดสิบ ห้าร้อยหกสิบ หรือเป็นพันมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยฮะไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยแต่เริ่มต้นเนี่ยแหละสำคัญที่สุดครับ โอ้พระเจ้าเวลานี้เราขอยกเสียงอธิษฐานต่อพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ ขอพระองค์ได้โปรดพระองค์เจ้าค่ะวันนี้เรามาคุกเข่าต่อหน้าพระองค์ ด้วยคำอธิษฐานร้องทูลต่อพระองค์แล้วก็วิงวอนต่อพระองค์ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาและขอพระองค์ได้โปรดช่วยเหลือพระองค์เจ้าค่ะวันนี้เราปรารถนาที่เราจะขับเคลื่อนคริสตจักร เราปรารถนาที่เราจะขยายเขตแดนและอาณาจักรของพระองค์ ให้กว้างออกไปให้แผ่ออกไปพระองค์เจ้าค่ะ แต่ว่าเราจะไม่อยู่บนพื้นฐานของการพึ่งพากำลังหรือความรู้หรือความคิดของเราเองพระองค์เจ้าค่ะแต่เราขอพึ่งพาพระองค์ซึ่งพระองค์นั้นทรงเป็นเจ้าของทุกสิ่ง เป็นเจ้าของทุกชีวิตพระองค์ทรงเป็นพระผู้สร้างพระองค์เจ้าค่ะทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่ชีวิตและพระองค์ก็เป็นพระผู้สร้างที่ยอดเยี่ยมที่พระองค์ทรงสร้างมนุษย์แบบเราทุกคนขึ้นมาอย่างอัศจรรย์พระองค์เจ้าค่ะ โอ้เวลานี้เราขอพึ่งพาพระองค์ที่เราจะ อธิษฐานเผื่อใน ตลอดสัปดาห์นี้พระองค์เจ้าค่ะเพื่อทำความเข้าใจแล้วก็ชักชวน พี่น้องในสายสัมพันธ์เดิมพระองค์เจ้าค่ะที่มีต่อคริสตจักรบางคนอาจจะ เว้นวรรคทางการเมืองที่ผ่านมาพระองค์เจ้าค่ะขาดโบสถ์ อาจจะไม่ได้มาหรืออาจจะไปที่อื่นไปบ้างไม่ไปบ้างหรืออย่างไรก็ตามพระองค์เจ้าค่ะนี่คือเสียง ที่พระองค์นั้นตรัสเรียกพระองค์เจ้าค่ะเขาเหล่านั้นให้กลับมา แล้วมาร่วมกันประชุมพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงทำงานในจิตใจพี่น้องของเราในพระกายนี้ทุกคนพระองค์เจ้าค่ะที่วันนี้เราจะไม่เพียงแค่พาตัวเราเองเข้ามาแต่เราจะชักชวน พระองค์เจ้าค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในสายสัมพันธ์ที่เรามีอยู่ของแต่ละคน พระองค์เจ้าค่ะช่วยเขากระตุกเขาพระองค์เจ้าค่ะด้วยความรักด้วยความห่วงใยที่อยากจะให้เขากลับมาอยู่ในทางของพระเจ้าอย่างถูกต้องได้กลับมาอยู่ในบ้าน ที่พระองค์นั้นทรงเป็นพ่อทรงเป็นพระบิดาที่เฝ้ารอบุตรน้อยหลงหายกลับมาด้วยหัวใจที่แท้จริงพระองค์เจ้าค่ะและพระองค์จะคืนทุกสิ่งให้ให้กับลูกๆของพระองค์เหล่านั้นพระองค์เจ้าค่ะ โอ้ขอพระองค์เมตตาที่จะทำงานในหัวใจของพี่น้องเราทุกคนที่วันนี้เราจะแชร์เราจะชวนเราจะกระตุ้นเราจะ สะกิดเราจะทำทุกอย่างเราจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้เขานั้นเริ่มต้นที่เราจะมาประชุมพูดคุยกันอาจจะได้ทั้งการปรับความเข้าใจบางอย่างอาจจะได้คำตอบจากข้อสงสัยบางอย่างอาจจะได้เสนอความคิดเห็นบางอย่างที่เดิมทีอาจจะไม่มีโอกาสได้พูดหรือไม่กล้าจะพูดหรือก็ไม่รู้ว่าจะพูดไปทำไมโอ้ขอพระเจ้าเมตตาพระองค์เจ้าค่ะที่วันอาทิตย์นี้เราทุกคนนั้นจะมาพร้อมกันตั้งแต่เก้าโมงที่เราจะเริ่มต้นในการนมัสการและเราจะจบกันที่เวลา สิบเอ็ดโมงและเพื่อที่เราจะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงที่มีนั้น ในการ ร่วมกันที่จะประชุมคริสตจักรพระองค์เจ้าค่ะอย่างเป็นทางการขอพระองค์ได้โปรด นำเราและขอพระองค์ทรงเสด็จมาเป็นประธานซึ่งพระองค์นั้นเป็นศีรษะของคริสตจักรอยู่แล้วพระองค์เจ้าค่ะ แต่เราขอเคลื่อนตามของพระองค์พระองค์เสด็จมาเป็นประธานในการประชุมและขอพระองค์ทรงครอบครองและทรงเคลื่อนไหวโดยเฉพาะใน หัวจิตหัวใจของเราแต่ละคนทุกคนพระองค์เจ้าค่ะที่จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ที่จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความถ่อมใจและจะเป็นการปรับและจูนเพื่อที่เรานั้นจะก้าวไปข้างหน้าด้วยหัวจิตหัวใจ อันเดียวกันก็คือเป็นหัวใจแห่งการที่เราถวายเกียรติแด่พระเจ้าเป็นหัวใจแห่งการที่เราเชื่อและไว้วางใจในพระเจ้าผู้เป็นศีรษะของคริสตจักรโอ้เราจะขับเคลื่อนขับเคลื่อนคริสตจักรที่สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระองค์หรือพระประสงค์ของพระองค์สูงสุดพระองค์เจ้าค่ะ โอ้ขอพระองค์ทรงเมตตาเราและเวลานี้ลูก ทั้งหลายของพระองค์นั้นได้อธิขออธิษฐานเผื่อกลุ่ม การเรียนรู้กลุ่ม ผู้นำเจ็ดสิบพระองค์เจ้าค่ะหรือผู้นำเจ็ดสิบพระองค์เจ้าค่ะที่เราปรารถนาที่เราจะมีผู้นำในล็อตแรกพระองค์เจ้าค่ะวันนี้เราไม่ได้มาร้องทูลเพื่อที่เราจะขอมีคนมาร่วมนมัสการเจ็ดสิบเท่านั้นแล้วพระองค์เจ้าค่ะเวลานี้เราขอยกระดับความเชื่อของเรามากขึ้นและเราขอยกระดับในการที่เราจะพึ่งพาพระองค์ด้วยการที่เราจะขอ คนที่จะเข้ามาเรียนหรือฝึกฝนหรือมาเตรียมชีวิตที่เราจะเป็นผู้นำโดยเฉพาะผู้นำในฝ่ายวิญญาณพระองค์เจ้าค่ะที่เราจะนำวิญญาณที่เราจะประกาศข่าวประเสริฐ ที่เราจะฝึกใช้ของประทานหรือตะลันที่พระองค์นั้นทรงให้กับเราทุกคนโอ้เราแต่ละคนนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปพระองค์เจ้าค่ะเพราะว่าเรามีหัวใจที่เราจะอยู่แถวหน้ามีหัวใจแห่งการเป็นนักรบเป็นกองทัพหน้าพระองค์เจ้าค่ะที่เราจะเป็นหัวหมู่ทะลวงฟันออกไปฟาดฟัน กับ ในในสงครามฝ่ายวิญญาณณเวลานี้พระองค์เจ้าค่ะโอ้ขอพระองค์เมตตาเราและทำงานในหัวใจของพี่น้องเราทุกคนพระองค์เจ้าค่ะที่วันนี้เราไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้ฟังที่ฟังแล้วมันๆเฉยๆพระองค์เจ้าค่ะ แต่เราจะเป็นผู้ที่ฟังแล้วเราก็ เชื่อแล้วเราก็วางใจแล้วเราก็ทำตามการทรงเรียกของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะที่เราแต่ละคนนั้นจะยอมถ่อมใจที่จะรับการสร้าง พระองค์เจ้าค่ะแล้วก็จะเล่นด้วยกับทุกกิจกรรมที่เรามีความเห็นที่สอดคล้องกัน เราจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเราจะเคลื่อนไปด้วยกันในพระกายนี้ด้วยความสามัคคี โอ้และพระองค์นั้นจะเทพระพรมากมายให้กับเราพระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานเผื่อกลุ่มนี้พระองค์เจ้าค่ะที่เราจะมีกลุ่ม ผู้ที่สมัครใจยินดีและเต็มใจได้รับการสร้างพระองค์เจ้าค่ะที่จะเป็น หนึ่งในผู้นำเจ็ดสิบคน ล็อตแรกพระองค์เจ้าค่ะที่จะเกิดขึ้นโอ้ขอพระองค์ทรงเมตตาและขอพระองค์ได้โปรดที่จะอวยพรในทุกคำอธิษฐานที่ลูกได้ร้องทูลต่อพระองค์เกียรติทั้งสิ้นลูกขอถวายแด่พระองค์และขอพึ่งพาพระองค์ด้วยสุดหัวใจของลูก ที่จะไม่พึ่งพาบนความคิดหรือกำลังของลูกเอง ขอพระองค์ทรงเป็นเสาเมฆและเสาไฟที่จะเคลื่อนนำเราถ้าพระองค์ไม่ไปด้วยลูกไม่ไปแน่นอนพระองค์เจ้าค่ะเราสรรเสริญและขอบคุณพระองค์ล่วงหน้าสำหรับ ที่พระองค์นั้น ทรงตอบคำอธิษฐานที่ลูกๆได้อธิษฐานณเวลานี้ เราอธิษฐานด้วยความเชื่อ ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมนครับอธิษฐานนะครับถึง อุปกรณ์นะครับคือ เครื่องดนตรีนะครับ แล้วก็ผู้ที่จะเข้ามานมัสการนะครับที่จะมาเล่นดนตรีให้เรานะครับ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์เจ้าไม่ว่าจะเป็นกลองคีย์บอร์ดกีตาร์พระบิดาเจ้าเรามีเครื่องครบหมดแล้วพระบิดาเจ้าขอการจัดตั้งพระบิดาเจ้าหาคนที่จัดตั้งเป็นพระบิดาเจ้าและขอสถานที่ขอบุคคลที่จะเล่นได้พระองค์เจ้าที่มีความเข้าใจในการเล่นพระเจ้า ฮาเลลูยาสาธุการพระเจ้าขอพระองค์ทรงบุคคลเหล่านี้เข้ามาพระองค์เจ้าแล้วก็ให้เป็นสมาชิกที่เป็นสมาชิกที่ถาวรพระเจ้า ขอพระองค์ทรงนำบุคคลเหล่านี้เข้ามาเพื่อเป็นการที่เราจะ ได้สรรเสริญพระองค์เจ้าด้วยการเล่นดนตรีนมัสการสุดจิตสุดใจของเราพระองค์เจ้าเพราะว่าข้าพระองค์หา บัดดี้ที่จะเล่นด้วยกันให้เข้ากันเป็นเพลงพระเจ้า จับคู่อยู่พระองค์เจ้าแล้วขอพระองค์ทรงส่งบุคคลเหล่านี้เข้ามาพระองค์เจ้าเราจะได้นมัสการด้วยกันด้วยการโมทนาขอบคุณพระองค์เจ้าด้วยเสียงเพลงที่ เอ่อเต็มไปด้วยแห่งพระพรพระเจ้าเราจะ เล่นดนตรีด้วยสุดจิตสุดใจของเราพระองค์ขอพระองค์ทรงนำบุคคลเหล่านี้เข้ามาและข้าพระองค์ ป่าประกาศให้บุให้บุคคลเหล่านี้เข้ามาด้วยเสียงดนตรีที่ออกไปพระเจ้า เสียงคำพยานของเราออกไปพระเจ้าเราจะได้นำบุคคลเหล่านี้เข้ามาเพื่อจะ อยู่เล่นดนตรีด้วยกันขอพระองค์ทรง นำด้วยเถิดพระองค์ข้าพระองค์ ขออธิษฐานและโมทนาขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับอาเมน
เรามาอธิษฐานเพื่อ อ่าที่หัวหินนะครับในเรื่องอุบัติเหตุ ขอพระองค์ทรง ไม่ให้มันเกิดอีก และ ความเชื่อของพี่น้องและการการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน สำคัญนะครับสำคัญเรื่องนี้ สาธุการพระเจ้าในนามพระเยซูเวลานี้ลูกขอบคุณพระองค์และขอพระองค์ทรงอวยพร ขอพระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานของลูก ขอพระองค์ทรงปกปกป้อง คนหัวหินและคนประจวบทุกๆคนในนามพระเยซู เวลานี้ลูกขออธิษฐานเพื่อการเกิดอุบัติเหตุ ในในหัวหิน ในประจวบ ขอพระองค์ทรงปกคุมปกป้องและขอพระองค์ทรงอยู่ด้วย กับที่นี่ในนามพระเยซู ขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับ ทั้งประจวบในนามพระเยซูที่จะ ไม่มีอุบัติเหตุอีกต่อไปในนามพระเยซู ขอให้การเกิดอุบัติเหตุน้อยลงในนามพระเยซูที่ ที่พระองค์ทรงสถิตอยู่เหนือ จังหวัดนี้ในนามพระเยซูและขอพระองค์ทรง ปกคุมปกป้องผู้นำทั้งเจ็ด ในนามพระเยซูที่จะดำเนินชีวิต ที่ติดสนิทกับพระเจ้า ขอพระองค์ทรงอยู่กับพวกเรา ขอพระองค์ทรงอยู่ สถิตอยู่ใน ในตัวพวกเราในใจเรา ที่เราจะไม่ หลงผิด ที่เราจะไม่ ตำหนิ เป็นคนที่ขี้ตำหนิ ติเตียนใครในนามพระเยซู ขอพระองค์ทรงชำระ ความ หยิ่งออกไปจากตัวลูก จากตัวพวกเราในนามพระเยซู ที่เราจะดำเนินชีวิต ให้พระองค์เป็น เป็นอันดับแรก เป็น สารตั้งต้นการดีในนามพระเยซู ในการดำเนินชีวิต ในการ รับใช้พระเจ้า และเวลานี้ลูกขออธิษฐานเพื่องานของพระองค์ คืองานวันแม่วันที่สิบ ที่เราจะดำเนินไปได้อย่างดี และ อย่างดีและ ประสบความสำเร็จ ในการที่จะเป็นท่อพระพร สู่พี่น้อง เป็นท่อพระพรสู่คริสตจักรในนามพระเยซูที่เราจะ สำแดงความรักของแม่สำแดงความรักของความเป็นลูกในนามพระเยซู ร่วมกันในคริสตจักร แห่งนี้ ขอการสนับสนุนขอการ support ที่มาจากพระเยซูคริสต์ ที่มาจากคนของพระเจ้า ที่มาจากความรัก ของพระบิดา ขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับพวกเราด้วย และขอการ จัดงานนี้ ประสบความสำเร็จที่เราจะเก็บเกี่ยว พี่น้องที่ยังไม่ได้เชื่อพระเจ้า เข้ามาหาพระองค์ ด้วยสุดจิตสุดใจ ของเขา ที่มีต่อพระองค์ และขอพระองค์ทรงขนาบตัวทำลาย ในความเชื่อ ขนาบตัวทำลายในความคิด ขนาบตัวทำลายในความรู้สึกของพี่น้องในคริสตจักรร่มฤทธานุภาพหัวหินทุกคนเลยในนามพระเยซูที่ เขาจะมี มีเกราะป้องกัน ที่มาจากพระเจ้าเพียงเท่านั้นในนามพระเยซู ที่ความรักของพระองค์จะโอบล้อมเขาไว้ จะไม่ให้คิดเล็กคิดน้อยคิดเสียใจหรือคิดน้อยใจ คิดเบื่อคิด ต่างๆนานาในนามพระเยซู เขาจะมีแต่เป้าหมายที่จะมาหาพระเจ้ามาหาพระองค์มาหาพระบิดา ขอพระองค์ทรงอยู่กับพวกเขาและขอพระองค์ทรงอยู่กับพวกเราด้วยในคำอธิษฐานในทุกๆคำอธิษฐานของเราจะเกิดผลร้อยเท่าพันทวีโดยอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ขอฝากคำอธิษฐานนี้ไว้ใน พระหัตถ์องค์ทรงของพระองค์ขอมอบให้พระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานของพวกเราด้วยด้วยใจที่โมทนากับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมนครับ
อาเมน ขอบคุณพระเจ้านะครับ ตอนนี้ รถติดมาก <laughs> ยังไม่ถึงโรงเรียนเลย นะ อธิษฐานเผื่อด้วยนะครับที่
วันจันทร์ด้วยอาจารย์
แล้วฝนมันตกด้วยครับ แล้วก็หลายอย่างครับ มัน ก็รถติดมาก ยังไม่ไม่เคยไม่เคยสายขนาดนี้เลยฮะ ออกเหมือนเดิมทุกอย่าง แล้วก็เดี๋ยว <coughs> ผมส่งไอแซคเสร็จผมต้องไปศาลด้วยนะครับวันนี้ศาลนัด ฟังคำ วินิจฉัย นัดฟังคำสั่ง
วันนี้ไปศาลด้วยอ๋อครับผม
ได้ครับเพราะว่าเดือนที่แล้ว
จะได้ศาลเผื่อแล้วกัน
ใช่ใช่ศาลเลื่อนมาอาจารย์อธิษฐานเผื่อผมตอนนี้เลยครับทั้งรถติดแล้วก็ เอ่อทั้งไปศาลด้วยอาจารย์ ขอพระเจ้าได้รับเกียรติครับผม
ได้ครับ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาขอการขับเคลื่อนที่มาจากพระองค์เจ้าสภาพแวดล้อมที่ตอนนี้รถได้ติดมากพระองค์เจ้าขอการ ช่วยอาจารย์ให้ขับเคลื่อนด้วยความปลอดภัยพระเจ้าเพื่อจะได้ไม่เมื่อยล้าและอ่อนแรงพระเจ้าให้ผ่านพ้นไปด้วยดีพระองค์เจ้าสาธุการแด่พระเจ้าวันนี้ที่อาจารย์จะไปศาลพระเจ้าจะไป ฟังสำนวนจากที่ท่านผู้พิพากษาจะ ได้ แจ้งและตัดสินพระเจ้าขอให้ ผ่านไปด้วยดีพระองค์เจ้าในการที่จะ ฟังศาลตัดสินให้ครบ จบทุกขบวนพระเจ้าไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่พระเจ้าอย่าให้เคลื่อนออกไปพระเจ้าอย่าให้เคลื่อนออกไปพระเจ้าขอให้สิ้นสุดสักทีในการที่เราจะจบกับการที่เราจะเข้าไปฟังศาลพระเจ้ามันเป็นการที่ยุ่งยากมากพระเจ้า ฮาเลลูยาสาธุการพระเจ้าขอพระองค์ทรงทำการกิจทุกอย่างพระเจ้าขอให้อยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์เจ้าแล้วก็ขออยู่ในการตัดสินใจที่ผ่านทางพระเยซู ผ่านผู้รักษามาถึงครอบครัวของอาจารย์ลอยพระเจ้าให้คุ้มครองทุกสิทธิ์ที่อาจารย์จะได้รับพระเจ้าไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่พระเจ้าขอเป็นไปตามน้ำพระทัยและขอให้สิทธิ์ของอาจารย์ได้อยู่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์พระเจ้า ฮาเลลูยาฮาเลลูยาเพราะเราเป็นบุตรของพระองค์เจ้าทุกอย่างในการที่ ศาลจะพิพากษาจะเคาะ ยังไงก็แล้วแต่พระเจ้าขอให้เราเป็นฝ่ายที่ ได้และถูกต้อง ตามน้ำพระทัยของพระองค์เจ้าข้าพระองค์ร้องป่าวประกาศในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับอาจารย์
เชิญครับขอบคุณครับรับเอาครับ เช้านี้ก็คงประมาณนี้ครับอาจารย์เดี๋ยวรอบบ่ายเราพบกันใหม่เชิญอาจารย์
ได้ครับ พอดี
เป็นพร
พอดีใจมันยังเต้นอยู่เลย
ครับ
<laughs> เหนื่อย
อ๋อ
เหนื่อยเข็นรถ
ครับ
อู้เป็นกิโลเลยวันเนี้ย ผมออกไปเติมข้างนอกไงไม่ได้เติมขวด
อ่าฮะ อืมถือว่าได้ออกกำลังอาจารย์ในยามเช้า
มันมันเข็นขึ้นสะพานด้วยอ่ะ
อืมปวดปวดร้าวปวดร้าว
โอ้ย เลยเลยหนักเลย ใช่ครับ
แล้วเชิญอาจารย์
นะครับ
อธิษฐานปิดแล้วก็
น้ำมันมีแต่สตาร์ทไม่ติด
ขอพระเจ้าอวยพรเราครับ
โอเคครับ
ครับ
สาธุการในพระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระเจ้าในวันนี้พระองค์เจ้าที่เราจะแยกย้ายกันชั่วคราวพระเจ้าและเราจะพบกันในรอบบ่ายขอพระองค์ทรงอยู่ในสถานการณ์ทุกอย่างพระเจ้าวันนี้ที่เราจะไปหน้าไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลังพระองค์เจ้าในการที่จะพูดคุยกันพระเจ้าและการสนทนากันในวันนี้พระองค์เจ้าและในรอบบ่ายนี้เราจะเราจะได้พบกันที่มาจากพระองค์พระองค์จะเป็นผู้กำหนดทุกอย่างพระเจ้า ฮาเลลูยาสาธุการพระเจ้าขอบคุณพระองค์ในพระนามเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับอาจารย์เดินทางปลอดภัยครับ
เมน เจ้าอวยพรและ
พระเจ้า
อาเมน
เสริมกำลังทุกคนครับ
ทุกท่านครับน้องมดน้องส้มอาจารย์รอด้วยนะครับ
คน